สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อมดการเงินนะครับ วันนี้ก็มาเจอกัน EP ที่ 5 นะฮะ EP ที่ 5 เนี่ย ก็คือหัวข้อวันนี้ที่จะพูดก็คือทำความรู้จักของ Major Currency นะครับ Major Currency คืออะไร ก็คือคู่สกุลเงินนะครับ ที่ มีการนิยมเทรดมากที่สุดในโลกนะฮะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือ EU USD นะฮะ US Japan นะครับ Great Britain USA นะฮะ ออสเตรเลีย แล้วก็ US นะครับ แล้วก็ USCNY นะฮะ แล้วก็ US นะฮะ CFR นะครับ ทีนี้ตามตารางด้านล่างเนี่ย มันก็จะเป็นการบ่งบอกเลยนะครับว่า เงินไหนที่มีความ popular มากที่สุดก็จะหนีไปไม่พ้น ก็คือเป็นของ US ดอลลาร์นะครับ รองมาก็คือ EU นะฮะ เป็นอันดับ 2 ส่วนอันดับ 3 ก็จะเป็นฝั่งญี่ปุ่นของเรานะฮะ ฝั่งเอเชียนะครับ อันนี้ก็คือให้ทุกคนทำความรู้จักของคำว่า Major Currency เป็นอันรู้กันนะฮะ ก็คือเงินสกุลหลักๆที่ทั่วโลกเนี่ยใช้ในการเทรดแล้วถือว่าเป็นทุนสำรองของแต่ละประเทศ คือบางประเทศเนี่ยไม่ได้มีเงินทุนสำรองของ US ดอลลาร์อย่างเดียวนะครับ เขาก็จะมีทุนสำรองของญี่ปุ่นนะฮะ เงินเยน หรือว่าทุนสำรอง เป็นเงินสกุล ยูโรก็มีนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักในแต่ละคู่สกุลเงินอย่างแรกเลยเป็นใครไปไม่ได้นะฮะ ก็คือนี่แตนแตนก็คือของสหรัฐอเมริกานะฮะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีสกุลเงินก็คือ US ดอลลาร์นะครับ เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ยังปฏิเสธไปไม่ได้นะครับ แล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่ชั้นนำอันนี้ใครก็รู้อยู่แล้วฮะ ประเทศชั้นนำทางด้านเศรษฐกิจนะพลังและการทหารต่างๆนะฮะ แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยแบ่งออกเป็นภาคการผลิตและก็ภาคบริการนะฮะซึ่งภาคบริการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยใหญ่กว่าภาคการผลิตถึง 4 เท่านะฮะ4เท่า ทีนี้มันจะมีประโยชน์ยังไง มันจะมีประโยชน์ก็คือสำหรับนักเทรดเองเนี่ยให้ไปดูตาม Forex Factory เนี่ยมันจะมีข่าวตัวหนึ่งที่ทำให้นักเทรดเนี่ยไม่สามารถมองข้ามได้นะฮะก็คือข่าวที่ชื่อว่าหัวข้อว่า non farm payroll นะฮะ non farm payroll เองเนี่ยบ่งบอกถึงสภาวะการขยายตัวนะของธุรกิจของสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมีภาคบริการใหญ่เท่ากับมากกว่า 4 เท่านะฮะ ตัวเลขของ non farm payroll เนี่ยบ่งบอกถึงการขยายตัวของสหรัฐได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ประเทศคู่ค้าสำคัญของสหรัฐอเมริกานะฮะก็ได้แก่จีน เยอรมัน แคนาดานะฮะญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตามด้วยสหราชอาณาจักรนะครับ ถัดมาประเทศถัดไปเนี่ยก็คือสหภาพ EU นะฮะ EU เองเนี่ยเรียกสั้นๆนะครับก็คือคู่สกุลเงินเองเนี่ยก็คือ EUR นะฮะคู่สกุลเงินคือ EUR ประกอบไปด้วยรัฐสมาชิกก็คือ 28 ประเทศ ยกเว้นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะเพราะสวิตเซอร์แลนด์นี่คืออยู่ใจกลางประเทศยุโรปแต่ว่าไม่ได้สังกัดนะฮะกับ สมาชิกของ EU นะครับแล้วก็ประเทศอังกฤษก็ไม่ได้สังกัดนะฮะธนาคารของยุโรปนี่ก็จะเรียกว่า ECB นะครับมีหน้าที่ในการแบบดูแลนโยบายทางด้านการเงินควบคุมความมั่นคงของประเทศสมาชิก แล้วก็ประเทศที่น่าจับตามองในกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยก็หนีไม่พ้นเยอรมันนะครับเพราะว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปนะครับ แล้วก็มีทุนสำรองที่เป็นทองคำนะมีทุนสำรองที่เป็นทองคำเนี่ยอันดับ 2 ของโลกนะครับ ประเทศถัดมานะฮะคือประเทศอังกฤษนะฮะอังกฤษเองเนี่ยคือเรียกสั้นๆว่า UK นะครับ UK ก็มีเงินเขาเรียกว่าปอนด์สเตอร์ลิงนะอังกฤษเนี่ยเป็น ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินนะไม่น้อยหน้าทางฝั่ง อเมริกาเลยนะอย่างเช่นนิวยอร์กเนี่ยอังกฤษก็จะมีลอนดอนเป็นศูนย์กลางทางการเงินนะฮะแล้วก็เป็นประเทศที่ภาคบริการใหญ่กว่าภาคการผลิตนะ นะคู่สกุลสำคัญเนี่ยก็คือคู่สกุล GBP USD ถือว่าเป็นน้องๆรองจากทองคำนะรองจากคู่สกุลเงิน XAU USD นะครับที่มีการวิ่งและผันผวนมากที่สุด ถัดมาก็เป็นญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยมีสกุลเงินก็คือ JPY นะสำหรับใครที่จำไม่ได้นะประเทศญี่ปุ่นถือว่าสกุลเงินญี่ปุ่นถือว่าเป็น safe haven safe haven หมายความว่าเวลาสกุลเงินอื่นๆมีความผันผวนหรือมีความไม่แน่นอนเนี่ย นักลงทุนมักจะมาถือ เงินของญี่ปุ่นหรือว่าค่าสกุลเงินเยนนะครับเพราะว่าเป็นสกุลเงินที่มีเสถียรความมั่นคงทางเศรษฐกิจสูงเนื่องจากว่านักลงทุนญี่ปุ่นนะครับ เขาเนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศมากกว่าลงทุนในประเทศตัวเองเสียอีกทีนี้หากเกิดเหตุการณ์แบบว่าแปรผันอะไรก็ตาม ภายในประเทศนะนักลงทุนญี่ปุ่นเองก็จะขายทรัพย์สินในต่างประเทศทิ้งแล้วเพื่อเอาเงินกลับมาสู่ประเทศแม่ตัวเองนะครับถัดแล้วก็มีตลาดหุ้นนะก็เช่นตลาดนิเคอิแล้วก็ขณะตลาดโทปิสนะครับถัดมาสหราชอาณาจักรสหราชอาณาจักรนี่ก็เป็นประเทศที่ดังในเรื่องของภาคบริการนะเอ้ยไม่ใช่นะครับโทษทีออสเตรเลียนะครับออสเตรเลีย ออสเตรเลียเนี่ยก็คือเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่14นะครับแล้วก็มีทองคำเนี่ย เป็นประเทศที่ผลิตทองคำเป็นอันดับ2นะรองจากจีนนะครับ ถือว่าเป็นประเทศที่มีความน่าสนใจเพราะว่ามีทรัพยากรธรรมชาติสูงนะแล้วก็สินค้าบริการนี่ก็เยอะเป็นผู้ผลิตทองคำแล้วก็ให้สังเกตตามกราฟด้านล่างนี้นะครับก็คือ กราฟทองคำกับ คู่เงิน USD เนี่ยคือวิ่งคือแบบเหมือนเป็นแนวทางเดียวกันเลยนะฮะเพราะว่าออสเตรเลียเองเป็นผู้ผลิตทองคำเวลาทองคำมีมูลค่าสูงขึ้นออสเตรเลียก็จะได้รับผลดีหรือว่าผลบวกจากการที่ทองคำขยับขึ้นทำให้คู่เงินต่างๆที่มาคู่กับ ออสเตรเลียเนี่ยคือก็ตกลงไปเวลาทองคำวิ่งขึ้นนะฮะอันนี้ก็ให้ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับนักเทรดนะฮะที่สนใจทำกำไรนะไม่ใช่มีแค่ทองคำนะก็มีคู่สกุลเงินด้วยถัดมาเป็นประเทศแคนาดานะครับแคนาดาเองเนี่ยถือว่าเป็น ประเทศที่อยู่ในกลุ่ม G7 นะแล้วก็เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่นะฮะติดอันดับ top 1 ใน 5 ของโลกนะครับแล้วก็เป็นผู้ผลิตน้ำมันแล้วก็ทองคำรายใหญ่จริงๆภาคพลังงานของแคนาดานี้ถือว่าใหญ่นะฮะใหญ่กว่าภาคการผลิตและภาคสินค้าแคนาดาเองเนี่ยมีการทำสนธิสัญญาเขาเรียกว่าอเมริกาเหนือนะครับประกอบไปด้วยอเมริกาเม็กซิโกแล้วก็แคนาดานะครับเพื่อ ยกระดับศักยภาพทางเศรษฐกิจของแคนาดานะฮะคู่สกุลในการเทรดที่สำคัญก็คือ USD แคนาดานะฮะ USD CAD นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยแคนาดาเองก็ประสบปัญหาทางด้านผู้สูงอายุเหมือนกับญี่ปุ่นที่ต้องนำเข้าแรงงานของต่างชาติมานะครับ ประเทศสุดท้ายนะครับที่อยากแนะนำให้รู้จักนะฮะก็ถือว่าเป็น Major Currency เหมือนกันก็คือสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์นี่มีคู่สกุลเขาเรียกว่าฟรังนะสวิสฟรังก็คือ CHF นะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศแนวหน้าทางด้านการธนาคารนะฮะมีความมั่นคงเสถียรภาพสูงอยู่ตรงกลางของสหภาพยุโรปนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นสมาชิก EU นะฮะแน่มากนะครับแล้วก็รายได้เนี่ยมาจากทั้งภาคการผลิตภาคบริการแล้วก็ภาคธนาคารนะฮะมีชื่อเสียงแล้วก็มีปริมาณทองคำสำรองเป็นอันดับ 7 ของโลกนะฮะอย่างเช่นเวลาทองคำพุ่งสูงขึ้นนะฮะ ก็ทำให้ความมั่งคั่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสูงขึ้นไปด้วยเหมือนกันเพราะว่า ถือทองคำเป็นอันดับ 7 ของโลกติด 1 ใน 10 นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นประเทศนะฮะที่อยู่ในสกุลของ Major Currency นะครับชอบคลิปนี้นะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะสาระดีๆจากการเทรด Forex นะครับแล้วก็ขอให้นักเทรดนะฮะทำกำไรได้ทุกวันนะครับ